อยากกินเมนูเผ็ดๆง่ายๆไม่อยากไปตลาด แกงเผ็ดไข่เป็ดเลยครับ เมนูง่ายๆอร่อยไม่ธรรมดาไข่เป็ดมันๆน้ำแกงสามรสใบโหระพาหอมๆแกงพอไข่เป็นยางมะตูมกับข้าวสวยร้อนๆใครที่ยังไม่เคยลองต้องจัดเลยครับ ว่าแล้วไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ไปครับ ส่วนผสมของแกงเผ็ดไข่เป็ด มีไข่เป็ดหัวกะทิ พริกสดซอยไม่เอาเม็ดนะครับพริกแกงเผ็ดใบมะกรูดซอยซุปก้อนรสหมู น้ำปลาน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บมีใบโหระพา เรามาเริ่มแกงกันเลยนะครับแกงไข่เป็ดเมนูง่ายๆตั้งกระทะแล้วก็ใส่กะทิครับ ใช้ไฟกลางเคี่ยวกะทิไปเรื่อยๆให้แตกมันเล็กน้อยครับ พอเราเคี่ยวกะทิเดือดมาได้สักพักก็เตรียมใส่พริกแกงครับ พริกแกงเผ็ดครับ คนพริกแกงกับกะทิให้ละลายเข้ากันนะครับ เมนูง่ายๆนะครับใครที่ยังไม่เคยลองก็จัดได้ครับ ง่ายมากครับเมนูนี้ ใช้กะทิกล่องใช้กะทิสำเร็จรูปก็ได้ครับ สะดวกดี ให้เราเคี่ยวพริกแกงกับกะทิไปจนส่งกลิ่นหอมนะครับเคี่ยวไปสักพักครับ พอเคี่ยวมาสักพักได้สีสวยแล้วนะครับให้เราเตรียมเติมน้ำลงไปครับ เตรียมน้ำลงไปเท่าๆกับกะทินะครับเท่าๆกับกะทิที่เราใส่ ใส่ซุปก้อนรสหมูสักครึ่งก้อนครับ เพิ่มความกลมกล่อม ให้กับน้ำแกง รอให้น้ำแกงเดือดขึ้นมาอีกรอบนะครับ ผมก็จะใส่มะขามเปียกลงไปเล็กน้อยนะครับ ในตอนแนะนำส่วนผสมก็ลืมไปนะครับ ใส่มะขามเปียกลงไปคล้ายๆกับเป็นรสชาติจะประมาณเหมือนแกงเทโพนะครับ ให้ออกเปรี้ยวนิดๆครับ แล้วก็กะดูนะครับมะขามเปียกใส่ลงไปหรือจะใส่เป็นน้ำมะขามเปียกก็ได้ จะได้กะง่ายหน่อยว่าความเปรี้ยวเราประมาณไหนตามเราชอบครับ เราก็เคี่ยวน้ำแกงไปสักพักครับ ช่วงที่เราเคี่ยวน้ำแกงนี้เราตอกไข่รอได้เลยนะครับตอกไข่ใส่ชามรอได้เลย พอเราเคี่ยวน้ำแกงมาได้สักพักนะครับผมจะใส่ใบโหระพาลงไปสักครึ่งหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็จะเอาไว้ โรยหน้านะครับ ใส่ไปก่อนเลยนะครับเมนูไข่เราต้องปรุงให้เสร็จก่อนเลยนะครับ ใส่ใบโหระพาแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บครับ น้ำปลาครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็ชิมรสได้ได้ตามชอบนะครับ พอชิมรสได้ตามชอบแล้วก็ให้เราหรี่ไฟเป็นกลางค่อนไปอ่อนครับ แล้วก็ใส่ไข่ครับ คล้ายๆกับเป็นเหมือนฉูชีนะครับเป็นเหมือนฉูชีเป็นเหมือนรสชาติเหมือนคล้ายๆแกงเทโพ แกงเผ็ดรวมๆกันนะครับประมาณนั้นครับนี่ครับที่ผมให้ใส่ใบ โหระพาลงไปก่อนเนี่ยส่วนหนึ่งนี่ ก็คือไข่มันก็จะได้ไม่ติดกระทะด้วยนะครับ นี่ครับเราก็ขยับขยับแซะๆมันนิดหน่อย ก็มีใบโหระพารองไข่อยู่ด้านล่างนะครับมันก็จะไม่ติดกระทะ ความสุกของไข่ก็ตามเราชอบ ใครชอบสุกประมาณไหน ชอบเป็นยางมะตูมชอบสุกเลยได้หมดครับ ก็ปิดฝาอบมันเล็กน้อยครับให้ไข่แดงมันสุกครับ ไข่เป็ดนี่จะสุกยากหน่อยนะครับไข่แดง ฝาอบมาได้สักพักก็มาดูกันครับ กดกดดูได้ครับ อันนี้ก็ตามเราชอบนะครับเอาสุกประมาณไหนอันนี้ผมจะอีกนิดนึงครับ พอไข่สุกได้ตามที่เราต้องการ ก็ใส่พริก ชี้ฟ้าซอยครับ พริกชี้ฟ้าหรือพริกจินดาก็ได้ครับเอาเม็ดออก ใส่เป็นสีสันนะครับ สวยงาม ใบมะกรูดซอยครับ โรยๆหน่อยนะครับ มันก็จะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยครับ จะโรยโหระพาที่เหลือนะครับ แต่งหน้านิดหน่อย เดี๋ยวเราไปเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยครับ แกงเผ็ดไข่เป็ดจัดเสิร์ฟเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูครับ รสชาติเผ็ดนิดๆครับ มีความเค็มความเปรี้ยว ความหวาน กลมกล่อมมากครับ หอมใบโหระพา กับข้าวสวยร้อนๆนี่เด็ดเลยครับเมนูนี้ ทำง่ายมากครับสูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ